ข้อสอบก็เคยออกเป็นกราฟมาให้เห็นเป็นระยะระยะเนาะ ถ้าเราจับหลักได้เนี่ยไม่ว่าจะกราฟจะพลิกแพลงตะแคงยังไงเราก็จับให้ได้ว่าถ้าอยู่ฝั่งเดียวกัน ต้องเป็นเส้นโค้ง ยกเว้นเป็นส่วนกลับนะถ้าเป็นส่วนกลับจะเป็นเส้นตรงนะครับนะหรือถ้าอยู่คนละฝั่งก็จะเป็นเส้นตรง ที่ออกจากจุดศูนย์พุ่งขึ้นมานะเป็นรูปตัว V ขึ้นมาเลยนะครับนะ ทีนี้มาดูรูปนี้อีกรูปหนึ่งเข้าใจไหมกฎของชาญเห็นไหมครับ ชาญนี่อะไรครับ V กับ T นี่มันอยู่คนละฝั่งถูกไหมมันอยู่คนละฝั่ง V กับ T มันอยู่คนละฝั่ง เห็นไหมครับ พออยู่คนละฝั่งปั๊บเอา V มาพอดกับ T มันก็เป็นเส้นตรงออกไปเอา T สลับ V มันก็เป็นเส้นตรงออกไปแต่ถ้าเป็นองศา C เมื่อไหร่ ถ้าเป็นองศา C เมื่อไหร่ก็ต้องเป็นลบ273องศาเนี่ยอย่าลืมนะตัวนี้นี่เป็นเคลวินนะอันนี้เป็นเคลวิน ในขณะเดียวกันรูปสุดท้ายถ้ารูปสุดท้ายเนี่ย ถ้าเอา V มาพอดกับ T มันก็เป็นเส้นตรงออกมาถ้ามีเส้นตรงหลายเส้นเขาจะถามว่าแล้วความดันของเส้นไหนมากกว่ากันเนี่ยเราก็ตอบได้เลยครับความดันของเส้น P1 ต้องมากกว่า P2 ต้องมากกว่า P3 นี่เรื่องของ เส้นความดันเส้นปะของความดัน เนี่ยเรื่องกราฟ มี ข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ลองย้อนกลับไปดูนะลูกนะเวลาบันทึกวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในแต่ละจุดได้เนาะ แต่ละจุดได้ ว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาถึง ช่วง ก่อนจะ ปัดฉิม สรุปก็คือ เราว่าไงนะครับ เรื่องโมเลกุลของแก๊สเนี่ยครูอยากจะให้พวกเรา จำนิดหนึ่งนะโมเลกุลของแก๊สเพราะว่ามีประโยชน์มากสำหรับในการ เรียน ระดับสูงขึ้นไปนะโมเลกุลของแก๊สเนี่ย แก๊สจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดนะจำไว้เลยนะมีทั้งหมด11ตัวนะโมเลกุลของแก๊สเนี่ยมีทั้งหมด11ตัวที่เป็นแก๊สจริงนะ แก๊สโทษทีแก๊สจริงมากกว่านี้แต่แก๊สที่อยู่ในตารางธาตุนะในแก๊สในตารางธาตุนะ ในตารางธาตุเพราะว่า นอกตารางก็แล้วแต่เลยนะครับนะ แก๊สในตารางธาตุมีอยู่11ตัวด้วยกันนะ มีอยู่11ตัวนะแก๊สในตารางธาตุ11ตัวอ่ะเรามาไล่กันตัวไหนบ้างในตารางธาตุก็คือ ตัวที่หนึ่งคือไฮโดรเจนไฮโดรเจน โอเคไหมไฮโดรเจนแต่เวลาเราพูดถึงแก๊สปั๊บเนี่ยลูกอย่าลืมห้อยด้วยเลข2ไฮโดรเจนห้อย2ออกซิเจนห้อยด้วย2ไนโตรเจนห้อย2 ฟลูออรีนห้อย2คลอรีนห้อย2ไปแล้วกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ย เพราะนั้นถ้าใครไม่ให้2มานี่ถือว่าผิดเลยนะโมเลกุลแก๊สเนี่ยต้องห้อย ที่2อันนี้ต้องห้อย2อย่าลืมนะพวกห้อย2มีอยู่5ตัวนะห้อย2ห้อยเลข2ทุกครั้งเลยนะ ถ้าต่อไปใครเขียนแก๊สแล้วไม่ห้อย2นี่ มีสิทธิ์โดนหักคะแนนละนะต่อไปพวกที่ไม่ห้อย มีดังต่อไปนี้ครับพวกที่ไม่ห้อยที่เพาะอยู่ในตารางธาตุนะ ถ้าไม่ห้อยก็มี1กระโดดข้ามไปแล้วตัวที่ไม่ห้อยนะก็คือ1อะไรครับฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน1 2 3 4 5แล้วก็เรดอน นะเนี่ยพวกนี้ห้อย1ไม่ต้องห้อยหรือว่าห้อย1ห้อย1อันนี้ห้อย2เพราะนั้นรวมแล้ว ข้างบนกับข้างล่างมีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ยข้างบน5ข้างล่าง6รวมแล้วมีก๊าซทั้งหมด11ตัวที่อยู่ในตารางธาตุและตัวที่ห้อย2มีทั้งหมด5ตัวจำไว้เลยนะครับ5ตัวที่ต้องห้อย5ตัว5ตัวนะที่5ห้อยนะมีทั้งหมด5ตัวห้อย5ตัวที่ต้องห้อยก็มีครับ ไฮโดรเจน ไนโตรเจนออกซิเจน ฟลูออรีนแล้วก็คลอรีนแค่นี้เองครูถามว่าแล้วโบรมีนไปไหนโบรมีนนี่ห้อย2แต่มันเป็นของเหลวนะครับไอโอดีนห้อย2แต่เป็นของแข็งนะครับอันนี้ระวังนะครับระวังอย่าเผลอนะโบรมีนกับไอโอดีนเนี่ย แก๊สมีแค่5ตัว ในตารางธาตุมี5ตัวที่ห้อย2นะส่วนที่ไม่ห้อยก็คือฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนเรดอนซึ่งเป็นธาตุหมู่ที่เท่าไหร่ครับธาตุหมู่ที่8ใช่ไหมหมู่ที่ 8A เป็นพวกที่ 8A โอเคไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะ จำให้เป็นพื้นฐานต่อไป เรียนสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็ต้องจำก๊าซพวกนี้ให้ได้นะว่า อันนี้เขาเรียกว่าแก๊สจริง แต่ที่แก๊สตัวอื่นๆก็อาจจะเกิดผสมกันเองในธรรมชาตินะมันทำปฏิกิริยากันนะแล้วก็เจอตัวอื่นนะตัวอื่นมันจะห้อยอะไรก็แล้วแต่มันนะอย่างเช่นอะไรครับ นะคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์แบบนี้นะ ถามว่าเอา C มาลงกับ O ได้ทั้ง O1 และได้ทั้ง O2 เห็นไหมครับเอา N มาลงกับ O ได้ทั้ง O1 ได้ทั้ง O2 ได้ทั้ง N2 ได้ทั้ง O5 เห็นไหมครับได้เยอะมากนะครับนะเพราะนั้นพวกนี้เราไม่ต้องไปจำมันเวลาออกมาเนี่ยเขาจะให้สูตรมาเลยนะครับนะว่ามันจะเป็นสูตรไหนหรือว่าแก๊สมีเทนอย่างเงี้ยแก๊สมีเทนเห็นไหม เราก็ต้องเรียนสูงขึ้นเราจะได้แก๊สแอมโมเนียอย่างเงี้ยแอมโมเนียเห็นไหมครับ แล้วแต่ อันนี้เขาเรียกว่าแก๊สที่ผสมกัน ผสมกันทีหลังนะครับนะแต่ว่าแก๊สที่อยู่ในตารางธาตุจริงๆมีกี่ตัวครับมี11ตัวห้อย5ไม่ห้อย6นะห้อย5ไม่ห้อย6มี6ห้อย5นะมีห้อย5ตัว อีก6ตัวที่เหลือก็คือแก๊สเฉื่อย แก๊สเฉื่อยไม่ต้องห้อย นี่ไม่ต้องห้อยโอเคไหมนะครับนะ นี่คือบทสรุปอันนี้สรุปจริงๆทิ้งท้ายทิ้งทวนให้เลยนะครับนะ ใช้เวลาทบทวนนะทั้งหมดเลยที่เรา ที่ครูสรุปให้ทั้งหมดเลยนะเป็นการสรุปของออนไลน์นะครับนะอันนี้ไม่ใช่สอนนะสอนนี่คือสอนปกติแต่ตอนนี้คือทำวิดีโอสรุปเพื่อสรุปของออนไลน์ ถ้ามีโอกาสก็จะสรุปให้อีกนะก็แล้วแต่โอกาสจะมีมากน้อยแค่ไหนปกติก็จะอัดที่ออนไลน์แล้วก็ให้เราดูวิดีโอออนไลน์แต่ว่า ความ จะไม่ค่อยได้เขียนนะครับเพราะว่าการเขียนด้วย เมาส์นี่ครูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็เขียนลำบากแล้วเวลาเราดูเราก็ดูขัดเสียเวลานะครับโอ้ยกว่าจะได้เขียนได้เขียนสูตรได้นี่ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร ทีนี้เรามาสรุป สูตรทั้งหมดที่พูดไปนะตั้งแต่ต้นจนจบว่าสรุปสูตรอย่างเดียวนะอย่างอื่นจะไม่สรุปให้แล้วนะครับนะลองมาดูที่ว่าบทเรื่องแก๊สเนี่ยเราจะต้องมีสูตรในการจำเนี่ยทั้งหมดกี่สูตรครูจะเขียนลงมาไล่เรื่อยๆนะแล้วเราก็ลองคิดตามว่าเราจำสูตรไหนได้บ้างนะ ลองดูช้าๆนะครับอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะสุดท้าย โอเคนะมาดูสูตรที่1นะครับสูตรที่1สูตรหากินของเราเลยสรุปสูตรเนาะ สรุปสูตรทั้งหมดเลย ส่วนที่เป็น apply เราไม่ต้องนะส่วนที่ว่า มา เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยไม่ต้อง PV เท่ากับอะไรลูกถ้า PV เท่ากับ NRT กรณีที่เงื่อนไขเดียวอย่าลืมนะเราต้องจำตรงนี้ด้วยถ้ามีเงื่อนไขเดียว โจทย์พูดแค่อย่างละครั้งเงื่อนไขเดียว ต่อไปสูตรที่2ก็คืออะไรครับ PV ถูกหารด้วย NT จะเท่ากับตัวมันเองก็คือ PV ถูกหารด้วย NT อันนี้ก็ต้องเป็น2เงื่อนไข นะถ้าตัดนะถ้าตัดต้องตัด2ฝั่งนะถ้าตัดเวลาตัดตัด2ข้าง ตัดต้องตัด2ข้างนะจำไว้ ตัด2ข้าง ต่อไปสูตรที่3อันนี้ ถ้ามีเกี่ยวกับความหนาแน่นมาจะใช้สูตร PM นะ PM เท่ากับความหนาแน่นคูณด้วย RT ในสูตรที่3นะ ซึ่งสูตรที่3เนี่ยถูกโยกมาจากสูตรที่1ต่อไปสูตรที่4นะสูตรที่4ก็คืออะไร อันนี้ก็คือ P P หารด้วยอะไรครับ กรัม T 1นะ P 1 P 1เท่ากับ P 2อันนี้ก็กลายเป็น กรัม2 T 2อันนี้กรณีให้กรัมมานะ ให้กรัมมา2กรัมให้มา2กรัม ให้กรัมมา2กรัมนะเขียนยังไงนะให้มา2 ให้2ไม่ใช่ให้2กรัมนะให้กรัมมา2กรัม ให้2ให้กรัม1กรัม2มาอย่างเงี้ยมีกรัม1มีกรัม2นะครับนะ สูตรที่5สูตรที่5อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือความหนาแน่นนะ P หารด้วยความหนาแน่น1 T 1เท่ากับ P 2ความหนาแน่น2แล้วก็ T 2อันนี้กรณีที่ให้อะไรครับ ให้ความหนาแน่นมา ให้ D 1มาแล้วก็ให้ D 2มานะครับนะเนี่ยโอเคนะครับนะต่อไปสูตรที่6สูตรที่6ก็คือใช้สูตรอะไรครับ นอกจากนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็น เอาก็เป็นสูตรอะไรครับ สูตร R วิ่งแข่งขันแล้วมั้ง R วิ่งแข่งขัน R1 หาร R2 เท่ากับอะไรครับเท่ากับ square root นะ M ของ2หารด้วย M ของ1เท่ากับความหนาแน่นของ D 2หารด้วย D 1นะ ต่อไปสูตรที่7นะสูตรที่7นึกถึงอะไรสูตรที่7จำได้ไหมหมดหรือยังนะครับนะ เหมือนจะมีสูตรมีสูตรก็คืออะไรครับนะความดัน ย่อยเท่ากับ เศษส่วนโมลย่อย คูณด้วย PT นะครับนะความดันย่อยของ B เท่ากับ เศษส่วนโมลย่อยของ B คูณด้วยความดันรวมในความดันรวมนะครับอันนี้กรณีที่ อยู่ในถังเดียวนะถ้าอยู่ในถังเดียวใช้สูตรนี้ ถ้าอยู่ในถังเดียวใช้สูตรนี้ อันที่8ถ้าเป็นอันที่8ความดันย่อยนะอันนี้กรณี แล้วก็จะได้อะไรครับ PT ความดันย่อยเท่ากับ PA บวก PB ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับสูตรที่8ก็คือความดันย่อยความดันรวมเท่ากับความดันย่อยของก๊าซตัวที่1บวกความดันย่อยของก๊าซตัวที่2ไปเรื่อยๆสูตรที่9สูตรที่9นี่ทำไฮไลท์ไว้เลยนะสูตรที่9นี่ ดาวไว้เลยนะดาวลัก สูตรที่9เป็นสูตรไฮไลท์เลยนะครับจำไว้นะ กรณีที่ กรณีเชื่อม กรณีที่เชื่อมถังนะเชื่อมถังต่อกันเนาะ จำไว้เลยนะ ถ้ากรณีเชื่อมถังต่อกันเราจะได้ว่า PA เท่ากับ P1 V1 หารด้วย V เชื่อมเนาะ V เชื่อม V เชื่อม PB เท่ากับ P2 V2 หารด้วย V เชื่อม เพราะนั้นก็จะได้ออกมาอย่างนี้ มีทั้งหมดที่เรื่องราวทั้งหมดที่ครูสรุปให้นะในบทนี้ก็จะมีประมาณ 8-9 สูตรย่อๆนะครับนะ บางสูตรก็อาจจะนะ มาจากสูตรเดียวกันแค่มาเปลี่ยนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับนะโอเคไหมนะครับนะ สูตรสั่งที่9นะเชื่อมถังต่อกันจะใช้ PA เท่ากับ P1 V1 ก็คือถังเดิมหารด้วย V เชื่อมถังของแต่ละ ก็จะกลายเป็นถัง อันนี้ก็คือถังเดิมนะถังเดิมของมันนะถังเดิมของมัน อันนี้ก็ถังเดิมของเขานะครับนะแล้วเอามาเชื่อมกันเอามาเชื่อมต่อกันนี้นะ ใช้วิธีเอาถังเดิมเชื่อมต่อกันโอเค แล้วก็ยังเหลือเรื่องของเรื่องราวของทฤษฎีจล ถ้าในภาคบรรยายก็เหลือทฤษฎีจลอีกนิดนึงก็คือ ทฤษฎีจลนะครับนะ บรรยายก็มีอยู่หน่อยเดียวทฤษฎีจล อันหนึ่งต้องเล็กใช่ไหม อันที่สอง ไม่ ดูด ไม่ผลัก ไม่ดูดไม่ผลัก อันที่สามก็คือ อยู่ห่างกัน ห่างกันไกลมาก อันที่สี่ก็คือ ชนแบบยืดหยุ่น ชนยืดหยุ่น อันที่ห้าเวลาชนกันก็คือพลังงานจลน์เฉลี่ยมีค่าเท่ากับ เศษ 3.2 N หารด้วย NA คูณด้วย RT หรือสรุปว่า พลังงานจลน์เฉลี่ยของก๊าซนะครับจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ทุกชนิดของก๊าซทุกชนิดนะก๊าซทุกชนิด